สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักคำที่ประสมสระอแบบมีตัวสะกดกันนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับ ดูนะครับ สีน้ำเงินคือพยัญชนะต้น สระอสีแดง ตัวสะกดก็คือสีเขียว วรรณยุกต์สีม่วงนะครับ อ่านพร้อมกันเลยครับ ปอ น ปอน ไม้โท ป้อน ป้อนอาหารนะครับ หอ อม หอม คอ น คอน ไม้โท ค้อน กอ น กร ไม้โท ก้อน หออิ นอหิน ก้อนหิน ชอ น ชอน ไม้โท ช้อน สอ อม สอม ไม้โท ซ่อม ช้อนส้อม ฟออุตอ ฟุต บออลอบอน ฟุตบอล ต่อไปนะครับเรามาดูคำที่ประสมสระอที่มีรอเป็นตัวสะกด จำไว้นะครับ ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ เวลาเขียนเป็นคำนะครับ ออ่างจะลดรูปหายไปเลยนะครับ เช่น พอ อรอ พร เห็นไหมครับ ออ่างสีแดงๆเนี่ยเราจะไม่เอามาเขียนนะครับ สระอ สีแดงๆจะไม่เขียนนะครับ สอ อรอ สอน กอ รอกร อ่า มาดูตัวอย่างคำครับ ภาพแรกนะครับ ขอพร อ่า เวลาสะกดก็ ขออขอ พอรอพร แต่มีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอหรือว่าออ่างก็จะหายไปนะครับ ลออูกอลูก สออรอสอน ลูกศร มอะงอมัง กออรอกร มังกร วอาวา นออรอนอน วานอน นะครับ